วันนี้เราจะไปเขาใหญ่กัน
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปกินไข่เจียว
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่าน ไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีผ่าน มองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรื่องรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันนี้คืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ห่าง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ห่าง
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี
ไอ้ตรงนี้ได้อยู่
ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป
ก็ยังกินได้อยู่นะ
ผ่านมา
มึงกินอีกเหรอ
อุ้ยแต่มันติด
หนึ่งสองสาม
ใจเธอยังคงสับสน
เดี๋ยวอีกรูปนึง
อยู่บนดาวเคราะห์ดวงใหม่
หนึ่งสองสาม
คอยหมุน
พี่
ผ่าน ไป
มานะนะ เดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
รอบกายฉัน
มีทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งเลย
มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง
สวยดิ
แสง
หนึ่งสองสาม
รองนับลาใจ
ไอเหินนั่งดิให้มันเห็นเส้นถนนหน่อย
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
เออนั่นแหละแจ๋วแจ๋ว เหมือนอารมณ์นึกสภาพเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งอ่ะ
วันดีคืนดีเธอหายลับ
หนึ่งสองสาม
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะ
ไป จากดวงตาฉัน
เหมือนถ่ายพรีเวดดิ้ง
โอเค
มองไม่เห็นดวงใจ
ต่อแสงอ่ะ
เธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี
หนึ่งสอง โคตรเท่เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเออ
ห่าง
ขอหัวหน่อย
หนึ่งสองสาม ดูก่อนอุ้ยสวยอ่ะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยน เออมองหน้ามองหน้ากันเอาแบบมองหน้ากันเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อุ้ย
เดี๋ยวเขาก็มาเรียกแล้ว
อ๋อ กูว่าเดี๋ยวเขามาเรียก
มองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุข
หนึ่งสองสาม
สกาวส่อง
อยากได้ต้นไม้
แสงเรืองรองนับกลางใจ
แนวตั้งแล้วกันนะได้ต้นไม้เนี่ยหนึ่งสองสาม
เธอเหมือนดวงดาวส่อง
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
แสง
เออแต่มันเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆอ่ะ
หนึ่งสองสาม
วันนี้คืนนี้เธอ
เหมือนเลยนะ
หายลับไปจากดวงตาฉัน
เอาสโนว์ดีเอาให้มึงหลานถ่ายให้สโนว์เนี่ย
มองไม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เห็น ดวงใจ
กูกลัวภาพมันเบลอ
เธอนั้น
อุ้ยมีวิดีโออายจุง
เธอเหมือนดวงดาวที่คอย
ไม่เบลอหรอก
มีวิดีโอด้วย
หนี ห่า
แน่นอนจริง
ง
ยูทูบเบอร์ท่านนี้
หนึ่งสองสาม
วันนี้คืนนี้เธอหายลับ
เฮ้ยไม่สวยอีกรูปนึงเอาไป
ไป จากดวงตาฉัน
ไม่มันไม่เห็นถนน
มองไม่เห็นดวงใจ
หนึ่งสองสาม
เธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี
อะไรวะ เดี๋ยว ได้อยู่
ห่าง
เบอร์ว่าไม่รู้ เบอร์ เฮ้ยหน้าเบอร์ มันโฟกัสพื้นแทนอะดิ หนึ่งสองสาม ได้แล้ว
ถ้าไม่ได้ก็ไปตัดต่อวิ